สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำ หมูสามชั้นต้มแฟนต้านะคะ หมูสามชั้นแฟนต้า ชื่อนี้น่าจะดีกว่าเนาะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อย่างแรกก็เป็นหมูสามชั้นนะคะ แม่โอหั่นหนาประมาณเกือบ2 เซนนะ ด้านกว้างก็น่าจะประมาณ เกือบ10 เซนได้อะค่ะ แล้วก็มี แฟนต้านะคะ น้ำแฟนต้ารสส้มนะ ในครกก็จะเป็นสามเกลอแต่ตำพอหยาบนะ มีกระเทียมรากผักชี แล้วก็พริกไทยดำนะ แล้วก็ เกลือป่นอันนี้คือส่วนผสมที่เราจะไว้ใช้ต้มอันนี้ก็เป็นส่วนของน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มก็จะมีน้ำตาลปี๊บมะนาวพริกขี้หนูกระเทียมไทยนะอันนี้แล้วก็มีน้ำปลานะคะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนกันเลย ค่ะขั้นตอนแรกแม่โอก็จะ ใส่อันนี้ลงไปนะคะสามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกใส่ลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยเกลือใช้ประมาณสัก เนี่ยประมาณ ช้อนชานะคะ1 ช้อนชาใส่ลงไป แล้วก็น้ำส้มแฟนต้านะคะ เทลงไปเลย แล้วเดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะต้มจนน้ำส้มเขางวดนะคะ น้ำส้มก็ 1.25 ลิตรนี่นะ แม่โอใช้หมดเลยนะคะหมูประมาณ กิโลหนึ่ง1 กิโลนะ โอเคงั้นเดี๋ยวแม่โอไปตั้งไฟแล้วก็ต้มเลยนะคะเดี๋ยวมาดูตอนใกล้จะเสร็จนะ และระหว่างที่รอต้มหมูแม่โอก็จะ มาทำน้ำจิ้ม เอาละค่ะก็มาถึงขั้นตอนการทำน้ำจิ้มเนาะในครกแม่โอใส่กระเทียมลงไป ทั้งหมด7 กลีบเป็นกระเทียมไทยเนาะ เดี๋ยวแม่โอจะใส่พริกขี้หนูลงไปพริกขี้หนู เดี๋ยวก่อน แม่โอใช้กี่เม็ดเนี่ย 25 เม็ดนะ เดี๋ยวแม่โอขออนุญาตตำกระเทียมกับพริกขี้หนูก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาปรุงรสกันนะ ค่ะแม่โอก็ตำพริกกระเทียมแหลกแล้วนะคะละเอียดละ ก็เดี๋ยวจะเติมน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บประมาณนี้นะคะ เกือบครึ่งช้อน บี้ให้เขาอันนี้ น้ำตาลปี๊บถ้าเกิดไม่บี้อย่างเงี้ยเขาจะไม่ละลายนะถ้าเกิดเอาไปคนแล้วมันจะละลายยาก ก็ น้ำปลาสัก2 ช้อนโต๊ะ มะนาวแม่โอใช้2 ลูกเลยนะ ก็จริงๆน้ำจิ้มก็ปรุงตามรสชาติตามชอบนะคะ แต่ก็ปรุงก็ประมาณนี้แหละค่ะไกด์นำทางนะถ้าเกิดใครชอบผงปรุงรสก็ใส่ไปได้นะคะ ผงชูรสผงนัวค่ะ หอมมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวแม่โอชิมรสชาตินิดนึง อะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวแม่โอจะตักใส่ ถ้วยเนาะเดี๋ยวมาดูตอนที่หมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะหมูแฟนต้าของแม่โอก็ได้ที่แล้วนะคะนี่นะคะนี่ เป็นน้ำเยิ้มๆเดี๋ยวแม่โอจะตักใส่จานนะคะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้ม3 รสนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะแม่โอ๋ก็ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่โอ๋จะบอกว่ามีความฉ่ำรสชาตินี่นะก็จะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสแจ่มๆแจ่มจริงๆเนื้อเปื่อยๆหมูสามชั้นนะคะหมูสามชั้นต้มแฟนต้า โอเคเดี๋ยวแม่โอ๋ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ